อืม ทำการลื้อลื้อก็ไผ่แล้ว หนีเด้อหมาหนีเด้อ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์พี่น้องนะ เอาตัวเจ้ามาร์คซิก สองร้อยเหมือนเดิม ที่ภารกิจก็คือสะ วันนี้พ่อสิถม เขี่ยเขี่ยลิงออกเขี่ยไม้ไผ่ ต่อไผ่ ไม่เล็กไม่น้อยต่อยุค่าออกหลายแล้ว อืม โอ้ ฟาดที่เจ้าของลูกพี่เฮ้ยฟาดที่เจ้าของแล้ว อืม ไปลุย อืม ว่าส่งเห็ด เหมือนแท้สากกระไผ่หน่อยๆหนึ่ง อืม ก็ไว้ใส่ได้บ่ลูกพี่พิมพ์เลยอย่างเดียวเลย เดี๋ยวไปหามุมใหม่เฮามุมนี้มุมนี้ก็เห็นเดี๋ยวไปเขามุมใหม่ อ่ะเปลี่ยนฟังเลยแล้วเพียงว่าอยู่ฟังนี่ มีหมาไม่ได้ขวัญได้เด้ออยู่ในโพง
ฮะ
หมาไม่ได้ขวัญอยู่ในในรูหมาไม่ได้ขวัญ
หมามีแต่ตัวเมีย
อืม
เขาจะเขาจะยังสองคนกันอยู่
เอออยู่ในหูเนี่ยเฮ็ดดีดี มีขวด ขวดออกลูกโอ้ย คายไว้หรอ อืม
นักแข่งผม
อันนี้ให้ยังนี่มอง ได้ไปให้ใกล้ป่ะ
มันเป็นสนามไก่เก้าครับ
อืม
สนามเขาตีไก่ไหม
แล้วเขาตีไก่
เขาเบาหลังนักรถ
ต้อง อันนี้มันก็นักแล้วมันบ่
เป็นสัตว์
ต้องรื้อเด้เพราะว่า
ย่างเรา สามร้อย
แปลงที่มากพี่เนี่ย เนี่ย ตักหลักขาวๆขึ้นมา นี่หลักขาวๆคุณพี่ เฮ้ยพี่เรื่องเลย พูดสอดไปพี่ถึงมองตีนก็ไผ่พี่ อันนี้เป็นดินเขาถมหรือดินดินพระตาใส่
อันนี้ อันนี้ รอบรอบมันผมมาที่แรกเขาจะว่าว่าผมผมว่าเฮ็ดเฮ็ดเถียงหน้าเฮ็ดสวนหน้าครับ
อืม
สวนกลางตรงนะ
ว่ามันเป็นพ่นว่าแม่นมันว่ามันพ่นได้พ่นที่
โอ้ ผมเองครับผมเอง
อืม
แต่ว่ารถรถไถ
ดันมา
รถไถไถปาดปาดปาดมานะ
อืม
ไอ้ว่าปาดปาดอ้อมว่าปาดมาให้มันอยู่หม้องเดียวนี่
ได้ตอมได้ตอมมา
อะไรอะไรตอบมาให้มันอยู่หม้องเดียว
อืม เนื้อว่าเป็นพ่นสาดมาคือพ่นใหญ่ๆแท้
ครับมองนะครับมองมองลบๆเนี่ยมันเป็น มันโจกออก นอนแต่จิมนอน
อันนี้เป็นห้องน้องสาวห้องพี่ห้องพี่สาว
พี่สาวผมนะ
พี่สาวมันบ่
ครับพี่สาวผมที่ผู้ยอมผมล่ะ
เราเลยเราขายมันบ่
มันพยายามเลี้ยงรถนี่ยังเอารถให้เขาจังซี่ล่ะเขา
เป็น
เขาเลยซ้ำซ้ำเสียกุญแจกันนะ
เป็นผู้ โอ้ค้ำประกันรถให้เขาอืม
ทำประกันครับ
อันตรายด้วยค้ำประกันรถให้กันเนี่ยอันตรายตัวนี้
อะไร ธนาคารที่เขามาบอกเราทั้งนี้
ผู้ค้ำเปรียบเสมือนผู้กู้เด้อพี่น้องเด้อระวังกันดีๆค้ำรถค้ำล่าให้กัน เดี๋ยวให้พี่เราเมียนงานใหม่ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผี
ลูกคนอยู่ฟังลูกคนอยู่ฟังของผมอยู่
โอ้ดูอยู่ฟังพี่ โอ้อยู่ข้างในอยู่ หมาก็ออกลูกไส้แดนนะพี่น้อง
เอาออกก่อน
แม่น
ครับพ่อพ่อ
แต่แม่ขวนใช่ไหม พูดขวนเจ้า งัดต่ออยู่คา งัดทางงัด อืม หมดตะบอกว่าเบิ่งหอดกล้อง เออเดี๋ยวเดี๋ยวออกกันให้ดอก อืม ดีนั้นต่อว่าไง อืมเอาดีๆก็แล้วว่า คุณเลือกคนบ่รู้พี่ต่อใหญ่ไปนั่นติ อืมคนเก็บก็เก็บไปเลยออกจากที่ เรียบร้อย เดี๋ยวจะเป็นต้นดึงลงไปด้วยพี่อย่ามาพี่เด้อ ลงง่ายที่ต้นเนี่ย บ่ตัดแล้วบ่ไหม ไปเลยไปหาลุงมาเลยไปหาลุงมาเลยไปเลยไปหาลุงไป อืม อ่าเราเคลียร์มาให้เราฟันกวนฟันเอาเลย ไปใส่ดูพี่เก็บง่าไม้เตี๋ย อืม เดี๋ยวจอมปลวกก็นี่กับต้นมะม่วงเอาออกบดเท่านี้ เดี๋ยวลูกพี่แกถอนงาไม้แล้วกัน เราเบิ่งพันขลายจอมปลวกนี่ เอาเราที่สาต่อแหงซิดอก ต่อเล็กต่อน้อยต่อแห้ง ใส่ หนีได้แล้วว่ะ หนีได้หนีได้คนนั่งหนีได้ โอ้ดินแม่ ดินเป็นตะงามเลย ดินจอมปลวก อืม ไปไป เดี๋ยวต้นเดียว สายทำลาย ว่าฟันเงาเลย คือเจ้าเงาไว้เตี่ย
ฮะ
เจ้าเงาเลยคือว่าฟันเงาเลย
มันเอาเอาว่าจังได๋สิฟันผมจะคันได้เกียร์ไกลอยู่
โอ้ย โอ้
ว่านั่น ตายคนละ
เนี่ยเมียนต่ออยู่ข้าก็แล้ววะ เอาได้หรอพี่ ได้ยัง ทีมงานได้ทีมงานพญเบิ้ม ป๋าเบิ้ม เป็นนายหน้าจัดให้ขั้นที่ยุ่งเล่าหลายปีเลยเป็นโค้ขั้นนี่ อยู่ตั้งแต่ น้องๆป้ายแดงคนละว่า นี่เดี๋ยวจน จนกลายเป็นอันนี้แล้ว เออ เฮ้ยเห็นไงดูพี่ ฮะ ต้นยังนี่ ต้น โอ้ ไม่ได้ต้นเสียดายต้นขามแต่ กูว่าเกิดแล้วต้นขาม อืม จวดดีนะพี่น้องคันนี้ปืดฟาดอยู่ แต่ว่าระบบไฟยังดีอยู่ เช็คช่วงล่างกันหน่อย ช่วงล่างก็ยังดีอยู่เอวก็ยังแน่นอยู่ เอวยังแน่นอยู่เลย คันน่าจะเป็นรถไทยมั้งคันนี้เนาะน่าจะเป็นรถไทยเลย เบาลูกพี่เบาฟาดที่เจ้าของดิ เออ หักเครื่องเลยเออ มายังหักกูนี่สิว่าเลยที อืม อืมรถเหยียบไปซะเลยนะ ไป โอ้เห็นไงไปลูกพี่ เห็นไงหลาย ช่วงล่างยังดีแต่สปอกเก็ตหมดแล้ว อ่ายังยังแรงอยู่ยังแรงอยู่ ก็สเตอร์หมดแล้ว โซ่ใหม่ๆดิ ตัวยังเหลืองๆอยู่เลย ยังสีเหลืองๆอยู่ โซ่สงสัยเปลี่ยนใหม่ทั้งสองข้างนะพร้อมๆกันเลย เอาฟังไปบอกที่สีเหลืองๆคือกันอยู่ โซ่เต็ม นะคลิปมาเจอกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อสิบกว่านาทีเดินไม่มีหยังมากไม่ดอกเพิ่นลุ่มต้นไม้เสื้อ เดี๋ยวไปบาดขุดดินพุ่นขุดบ่อข้างใต้ต้องไปชมกัน อันนี้ให้ลูกพี่แก รื้อพ่นไปก่อนให้จะมีของดีป่ะเดี๋ยวของดีเดี๋ยวถ่ายให้ดู อ่ะงัดบ่ขึ้นต่อหยังเนาะ คือส่งแข็งแรงบัดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งจักต่อกันก็ได้คือส่งเป็นที่แข็งแรงบัดนึง ต่อคอยบ่ธรรมดาเด้ต่อคอยเนี่ย อืม อันต่อนึงไม่ต่อไม่แห้งดอกก็ต่อต่อแนนนั่นนี่พุ่มพุ่มต่อควายนี่เหนียว ไอ้ตอนนี้ไม่เท่าไหร่ เอาไปปลูกวะพี่น้องต้นค่อยอื้อ ว่าให้ได้ต้นค่อยไปปลูกเมาเด้อ นะคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ให้พี่เราเฮ็ดงานก่อนให้รถรถซาวป้าก่อน เราจะบัตรผมบัตรรถของเรามาดำดินมาเบิ่งกัน รอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อน อึสอือลาไปก่อนครึ่งอยู่อยู่ปนึง